ผมจะให้เลขสามตัวเลขสามตัวผมที่เข้าดูครับ
โอ้สามตัวนี่เขาดูป่ะครับ
ครับผม
โอ้สามตัวนี่เขาดูแตะวากอาจจะเป็นตัวบ่อาจารย์
เข้าตรงๆเลยครับ
โอ้ตรงๆเลย
ครับ ถ้าเข้าจะเข้าตรงเลยครับ
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์กะมีข่าวดีเด้อครับผมก็คือมีเซียนหรือว่าอ่าอาจารย์เพิ่นอยู่ทางนครพนมเนาะพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นก็จะมีแนวทางแล้วก็เป็นเซียนวิเคราะห์เลขพร้อมครับผม เพิ่นจะมาอ่าเป็นสะพานบุญเด้อครับผมก็ ลองพิจารณาเบิ่งแนวทางเลขของอาจารย์เด้อครับผมครับเพิ่นก็มีฉายาว่าอสนครพนมเนาะพี่น้องเนาะครับแนวทางตัวเลขเพิ่นสิเป็นจังไดพี่น้องครับผมจะถืกใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อครับผม ครับก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของอสนครพนมแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภเด้อครับผม ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมแนวทางเลขบนของอาจารย์อสนครพนมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ได้ครับผม
ครับผม
ครับอาจารย์ครับได้ยินข่าวว่าอาจารย์เป็นนักวิเคราะห์เลขบนบ่ครับผม
ครับ
โอ
ผมเป็นเลขบนโดยเฉพาะเลยครับ
้ ครับผม
เลขล่างก็มีอยู่แต่มันไม่ค่อยแน่นอน
ครับ ถือว่าเปิดตัวอาจารย์เลยเนาะครับผม
ครับผม
ครับ เซียนวิเคราะห์เลขบนเพิ่นก็อยู่ทางนครพนมเพิ่นเด้อครับผม ครับ เพิ่นก็มีแนวทางหรือว่ามี สูตรเด็ดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขบนครับผม อาจารย์ครับ
ครับผม
สำหรับสถิตินี่เป็นยังไงครับผม
สถิติเนี่ยเดินดีตลอดนะ มันลดตั้งแต่งวด
อืม
เอ่อ ห้าเก้าเจ็ด งวดเดียว
ห้าเก้า โอ้ครับผม
ลดงวดนั่นแหละ แล้วก็มาเข้าหลักร้อยหลักนะแต่ช่วงนี้มาเข้า มันมาเข้าอัน ตอนมัน เนี่ยผมจะเข้าตอนมัน แปดหกเจ็ด
ครับผม
แปดหกเจ็ดนี่ผมเฮ็ดได้หกเจ็ดแปด
โอ้ครับผม
แบบนี้ งวดมันออกกัน สิบแปดผมเฮ็ดได้หนึ่งสองสาม มันก็มาอยู่ของหลักร้อยของผม แต่มันมาอยู่หลักหน่วย มันก็มันออกสิบเออออกสิบเก้าผมก็เฮ็ดได้ออกมาก็หนึ่งสองสามผมก็จับได้หนึ่งแต่มาอยู่ที่หลักร้อย
ครับ
บัดนี้งวดงวดที่ผ่านมา มันผมเฮ็ดออกมามันก็ได้หนึ่งสองสามอีกเลขมันขยับขึ้นมาอยู่ในหลักสิบ
อ๋อครับผม
ครับ
ประมาณนี้เนาะอาจารย์
ครับผมบัดนี้ผมเฮ็ดออกมา มันจะได้ มันจะได้หกเจ็ดแปดและอีกสูตรหนึ่งก็ได้ห้าหกเจ็ด
อัน
มันจะ
งวด
ที่
งวดอันสิบหกพฤษภาคมอาจารย์
ครับผม
ครับผม อัน อันเป็นเลขเลขเด่นบ่อาจารย์
ครับ
แยกแยกหลักสิบหน่วยบ่ครับผมหรือว่าเป็นสองสูตร
โบแยกด้วยครับ หลักสิบหน่วยนี่
อืม แต่ว่าเป็นคล้ายๆกับว่าเลขสองสูตรมา
แต่ว่าเลขตัวนี้เลขตัวนี้มันจะอยู่ที่หลักสิบกับหลักหน่วยครับ
ครับ เอาอาจารย์สำหรับบนตัวเด่นมีตัวใดแน่ครับผมบัดนี้
ตัวเด่นจริงๆคือเลขเจ็ดครับงวดนี้มันจะอยู่หลักสิบกับหลักหน่วยครับ
บนเด่นเจ็ด สิบหน่วย
ครับ
เอาครับผมบัดนี้ ต่อมา เลขประกบหรือว่าเลขอ่าที่จะ ประกอบกันนะครับผมบัดนี้
ครับ ผมที่ให้ เจ็ดสอง
อ๋ออาจารย์จับคู่เลยบ่ครับ
ครับผมจะคู่ให้เลยครับ
อ๋อครับผม เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หกเจ็ด
หกเจ็ด
ชุดนี้คือไม่ต้องกลับเลยครับ มันจะเป็นเลขบนโดยเฉพาะถ้าบุเข้าบนก็คือบุเข้าเลยครับ มันจะบุเข้าล่างเลยครับ
โอ้จิบ่มีการลงล่างก็คือหลุดไปเลยถ้าหลุด
ครับ
บนอย่างเดียว
ถ้าถ้ามันลงล่างนี่ถ้าไปเป็นลงล่างนี่คือว่าเลขผมนี่คือว่ามันบุเข้าครับ
อ๋อ แต่ว่าก็เคยบ่อาจารย์
มันมันก็เคยคือมันออกสองตัวเนี่ยมันเคยครับ ถ้าออกมันการแบบว่า มันจะเจ็ดบนเจ็ดล่างแต่ที่มันออกได้
อืม ถ้าเกิดว่ามีเจ็ดบนเจ็ดล่าง
ครับล่างบนนี่ออกได้ แต่ว่าทางที่ผมเฮ็ดเบื้องแล้วนี่
ครับ
ถ้าลุดบนก็คือ บุเข้าล่างครับ
อ๋อ หลุดบนสิบ่เข้าล่าง
ครับ
สูตรนี้ก็คือเลขบ่ต้องกลับเด้อครับผม
ครับสูตรเลขครับ
เน้นบน บนอย่างเดียว
อันนี้ตัว ผมเน้นเด้อผมเน้นที่ สามเจ็ดกับเจ็ดสาม
สามเจ็ดเจ็ดสาม
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับผม
สามตัวนี่แหละ
อืม ตัวเน้น
วันนี้ตัวสำรองตัวสำรองคือแปดสองแปดสี่แปดเจ็ด อันนี้ลองไว้ซื่อๆครับ อันนี้ ผมเบิ่งในในเลขของผมเนี่ยคือมันเลขดับ เลขแปดมันเลขดับแต่ว่ามันขึ้นบนอยู่ในกันแต่ ผมบ่มั่นใจถ้าเลขแปดมาเนี่ยมันจะมาแค่นี้แหละเนี่ย
ครับผม โอ้ถึกกันไว้เนาะอาจารย์เนาะกัน
แปด แปดสองแปดสี่แปด เจ็ด มีแค่นี้แหละครับแล้วก็ไม่ต้องกลับอีกครับเลขตัวนี้ถ้าเลขกันนี่ก็ไม่ต้องกลับ
ครับ ครับผม เลขกันก็ไม่ต้องกลับ
บน ครับเลขบนผมมีแค่นี้แหละครับถ้าวิ่งนี่วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดเลย
ครับ
งวดนี้ผมไม่แน่ใจนะอาจจะอาจจะมาทางล่างทางบนด้วยครับ
เจ็ดมาแรงบ่อาจารย์
ครับเจ็ดนี่มาแน่ครับ ถ้าที่ผมเฮ็ดเบิ่งนี่
อาจารย์มีสามตัวป่ะครับ
เออเลขสามตัวนี่ เลขสามตัวนี่ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
มีแค่นี้แหละครับ
ครับผม อาจารย์ เน้นตัวไหนครับผมบัด
ผมเน้นอยู่ที่ เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า เน้นครับผม โอ้
ปกติ ปกตินะเขาที่มาเอากับผมนี่เขาผมผมจะบอกว่า ผมผมจะให้แบบนี้แหละครับ
ครับผม
ผมจะให้เลขสามตัวเลขสามตัวผมที่เข้าดูครับ
โอ้สามตัวนี่เขาดูป่ะครับ
ครับผม
โอ้สามตัวนี่เขาดูแต่ว่าก็อาจจะเป็นตัวบ่อาจารย์
เข้าตรงๆเลยครับ
โอ้ตรงๆเลย
ครับถ้าเข้าจะเข้าตรงเลยครับ
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม สามตัว
ก็ลองลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับอาจารย์ก็คือ เก้าเจ็ดสามศูนย์เจ็ดเก้านี่เด้อครับผม สองหางนี่ ที่เป็นเลขสามตัวเพื่อ อาจได้โชคได้ลาภเด้อครับพี่น้องแต่ว่าสองตัวก็ ติดไว้เด้อครับผมนี่ เน้นๆให้ก็คือเจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้า อ่าลองซ่อมเบิ่งอาจารย์ก่อนก็ได้เด้อครับผมพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็ เป็นสายบนครับผมเพิ่นก็แนวทางเลขเพิ่นนี่ก็เข้าดีครับผมก็เลยอ่าอยากมาแบ่งปันเนาะอาจารย์เนาะครับผม
ครับผม
เพื่อได้โชคได้ลาภ
เลขล่างลองลองลองแต่ว่าผมบ่จับคู่ให้เด้อ ตัวเด่นคือ
ล่าง
เลขล่าง
ครับผม
เด่นเจ็ด
เด่นเจ็ด
เด่นสี่ เด่นสองมีสามตัวครับลองเบิ่ง
ครับที่มาบ่ตีอาจารย์
ผมบ่จับคู่ให้ผมให้แต่ผมให้สี่สี่ศูนย์ตัวเดียว
สี่ศูนย์ตัวเดียว
ถ้าอันถ้าเลขของผมมีลีมันจะมีเจ็ดสองสี่ศูนย์สองเก้าเลขล่างนะครับเด้อ
ครับผม อันนี้อาจารย์แถมให้เด้อครับผมเอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าอาจารย์ให้น้ำหนักไปที่เลขบนเด้อครับผม เอาอาจารย์มี อันอันใดเพิ่มเติมอีกบ่ครับผม
คือให้ลองเล่นเบิ่งเลขสามตัวนี่ครับงวดนี้
เลขสามตัวนี่ก็คือ อ่าเก้าเจ็ดสามเนี่ยบอกอาจารย์
ครับครับ
ครับ
ให้เล่นได้หมดทุกโตเลยครับให้เล่นถ้าถ้าบ่มักอีหลีก็ให้เล่นลองเบิ่ง
ครับผมลองลองเชียร์อาจารย์เบิ่งที่ครับผม
อืม
<laughs> เอาพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้ลาภเด้อครับผม
เนาะ
ครับ
ว่าวันนี้รู้สึกผมที่มั่นใจเนี่ย
อืม ขอให้เป็นคืออาจารย์คิดไว้เด้อครับผม สูตรคำนวณ
เลขเด่นเลขเจ็ดตัวเดียวเนี่ยมันจะอยู่หลักสิบกับหลักหน่วยครับเท่านั้นแหละครับ
บ่ไปหลักร้อยแน่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
เลขเจ็ดเนี่ย ก็ไปหลักร้อยแน่นอน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาอาจารย์แอดมินก็มาเชียร์กะ ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม กะที่รบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับผม
ครับพ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เปิดตัวมาเพิ่นกะน่าสนใจเลยเด้อครับผมเลขสายบนเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอากับอาจารย์นครพนมเด้อครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคนถูกหวยเลือกเงินไปกับเก่ามาแชร์เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ